แล้ววันนี้ครูก็ได้ฟังธรรมะนะคะบทที่ว่าทำไม ทำบุญมาทั้งชาติไม่ถูกหวยเลย ไม่ถูกเลยแล้วเป็นพระเทศด้วยนะ ทุกคนฟังนะท่านบอกว่า เพราะเมื่อภพชาติอื่นๆนะเราทำบุญเราไม่ได้ทำบุญเกี่ยวกับโชคลาภ เราไม่ได้ไปถวายปัจจัย เราไม่ได้นำเงินนะคะไปสร้างเพื่อก่อเกิดประโยชน์นะคะในภพชาติอื่นๆเราอาจจะทำบุญด้วยดอกไม้เราอาจจะทำบุญด้วยอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนั่นแหละแต่เราอาจจะไม่เคยทำบุญที่มันเป็นเออเขาเรียกอะไรนะที่มันเป็นอะไรนะกุศลที่แบบเอ่อ เพื่อผู้อื่นอะ โดยโดยโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรื่องของการถูกหวยอะเราจึงไม่ถูกนะคะต่อให้ชาตินี้เราจะทำบุญหนักหนาแค่ไหนก็ตามแต่บุญมันยังไม่ปรากฏทุกคนบุญน่ะของแต่ละคนปรากฏได้ไม่เท่ากันแล้วแต่พลังบุญเห็นไหมอันนี้ฟังมานะจ๊ะ อ่ะทีนี้ท่านก็บอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากถูกหวยอะค่ะ เราก็เหมือนเหมือนเราต้องทำสะสมเมื่อบุญมันมาถึงถึงพร้อมเราจะถูกหวยติดติดกันติดติดกันเห็นไหมน้องคนนึง จากไม่ถูกหวยเลยซื้อน้ำหอมเราไปขวดเดียวแล้วเขาเกิดพลังพลังอะไรพลังความเชื่อทุกคนพลังที่มันไม่เคยเกิดกับเขาเลยซื้อหวยมาไม่เคยถูกเลยพอใช้น้ำหอมแล้วไล่มนต์พุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมามะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือแล้วมันเกิดพลังงานพลังอะไรพลังงานความเชื่อจากภายในว่าเฮ้ย นี่แหละจากนี้ไปฉันจะถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพลังมันก็พุ่งออกมา พอพลังมันพุ่งมันรู้สึกเชื่อค่ะทุกคนว่าฉันจะถูกหวยฉันจะถูกหวยอย่างเงี้ยค่ะ เขาเกิดความเชื่อ แล้วบุญถึงพร้อมพอดีเห็นไหม ทุกคนคะถูกมาเก้างวดงวดล่าสุดได้เงินสดๆสองแสนเอากรี๊ดค่ะ ทุกคนค่ะอีฉันนะคะเขาบอกไว้เลยหมอดูทำนายทายทักไว้เลยนะคะ โอ้ยทำมาหาทำมาหากินนี่รวยเลยนะรวยเลยแต่ซื้อหวยไม่ค่อยโดนเพราะว่าไม่ได้ทำบุญมาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ไม่ได้มีบุญในเรื่องของการทำบุญที่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนโอ้จริงจริงมากๆนะคะจริงมากๆทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละมาเล่าสู่กันฟังนะคะ